กลับตัวกลับใจได้เสมอ การเป็นคนดีไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพียงแค่คิดแล้วจงทำให้ได้อย่างที่คิด สุดท้ายนี้ ผมขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่าน ที่สร้างโครงการแบบนี้ขึ้นมา ผมอยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไป และผมคือตัวอย่างของความสำเร็จของท่านขอบพระคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนะคะขอยืนยันว่าทุกอย่างนี้เป็นการที่น้องพงษ์ดนัยนะคะได้เขียนขึ้นแล้วก็เล่าให้ฟังปัจจุบันนี้นะคะ น้องทำงานได้เงินเดือนเดือนละ 10,000 บาทหลังจากที่ผ่านการบำบัดแล้วนะคะถือว่าเป็นตัวอย่างของความสำเร็จค่ะแล้วก็ต่อไปนี้ก็จะเป็นคำมั่นสัญญาขอให้ทุกท่านนะคะได้ลุกขึ้นยืนแล้วก็หันหน้าไปที่ทางพระบรมสารีริสลักษณ์ค่ะจะมีผู้ผ่านการบำบัดนะคะจะมาให้คำมั่นสัญญาในวันนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้แทนที่ได้รับการคืนคนดีสู่สังคมจะได้กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณค่ะขอเชิญค่ะ
พี่น้องพลังแผ่นดินทุกท่าน กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศ เจตนารมณ์ ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ว่า ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะร่วมกันป้องกัน และแก้ไข ปัญหายาเสพติดของชาติ บนพื้นฐานแห่งเมตตาธรรม จะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และสติปัญญา เพื่อร่วมเป็นพลังแผ่นดิน ขจัดปัญหายาเสพติด ให้หมดสิ้นไปจากพื้นแผ่นดินไทย ข้าพเจ้า ขอให้คำมั่นสัญญาว่า จะเป็นพลังแผ่นดิน เอาชนะยาเสพติด ด้วยจิตอาสา ขอทำความดีเพื่อแผ่นดิน ข้าพเจ้า ขออาสา ทำความดี เพื่อแผ่นดิน ข้าพเจ้า ขออาสา ทำความดี เพื่อแผ่นดิน ข้าพเจ้า ขออาสา ทำความดี เพื่อแผ่นดิน
กราบขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะคะไปเข้าเยี่ยมชมที่โซนของการจัดนิทรรศการนะคะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านิทรรศการในวันนี้นะคะแสดงถึงความหลากหลายของแต่ละท้องถิ่นที่จัดสร้างกิจกรรมหลากหลาย
ค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชาค่ะและหลังจากนี้ค่ะจะเข้าร่วมชมนะคะการจัดแสดงแต่ละโซนและก็พบปะกับพ่อแม่พี่น้องนะคะผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะที่อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีค่ะนี่ก็เป็นเหล่าบรรดานะคะกลุ่มเยาวชนผู้ได้รับการบำบัดรักษาจำนวน100คนค่ะ
ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ เดินมาทักทายนะคะ กลุ่มเยาวชนที่บอกว่าสัญญาว่า จะไม่กลับไปหายาเสพติดอีกนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแกนนำชุมชนอุ่นใจนะคะมีจากในหลายๆพื้นที่ด้วยนะคะวันนี้เองนะคะก็มีการแสดงนิทรรศการในหลายๆส่วนด้วยกันนะคะ มีการจัดนิทรรศการแล้วก็การจัดกิจกรรมบนเวทีส่วนที่1ก็คือพระราชปณิธานเพื่อราษฎรและแผ่นดินไทยนะคะทำให้ผู้ร่วมงานเนี่ยมาถวายความจงรักภักดีโดยการลงนามถวายพระพรแล้วก็ร่วมชมพระราชกรณียกิจด้านยาเสพติดนะคะในโซนที่2 9ท้องถิ่น9ต้นแบบในการคืนคนดีสู่สังคมค่ะเป็นการรวบรวมการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆที่มีการจัดกิจกรรม อันหลากหลายที่เหมาะสมกับรูปแบบของแต่ละพื้นที่นะคะ แล้วก็มีผู้ได้รับการบำบัดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอาชีพ และก็ครอบครัว เพื่อให้สังคมได้เห็นการพัฒนาส่งเสริมผู้เสพยาเหล่านั้น ในความสำเร็จและก็ความสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะได้เดินทางมาที่บริเวณการจัดนิทรรศการค่ะซึ่งโซนแรกเป็นโซนพระราชปณิธานเพื่อราษฎรและแผ่นดินไทยโดยมีเนื้อหาหลักๆของโซนนี้นะคะคือการถวายความจงรักภักดีและร่วมชมพระราชกรณียกิจด้านยาเสพติดค่ะโดยจะมีการนำภาพพระราชกรณียกิจทั้งภาพนิ่งและภาพยนตร์มาจัดแสดงอย่างครบถ้วนค่ะ ขณะนี้นะคะก็มีตัวแทนนะคะเยาวชนนะคะได้มายื่นหนังสือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ และระหว่างทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปชมนิทรรศการนะคะก็ได้ทักทายพี่น้องประชาชนที่มาร่วมให้กำลังใจในการทำงานของรัฐบาลด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับในโซนที่2ของการจัดงานนะคะ9ท้องถิ่น9ต้นแบบในการคืนคนดีสู่สังคมนี้นะคะก็จะมีการ พัฒนาชีวิตใหม่ หมู่บ้านสีขาวนะคะ To be number one แล้วก็บ้านอุ่นใจ ซึ่งบ้านอุ่นใจนี้นะคะมีหลายชุมชนแล้วก็จากหลายๆจังหวัดด้วยกันนะคะมาแสดงนิทรรศการแล้วก็รวมถึง แสดงผลการดำเนินการของโครงการนะคะ
ค่ะขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ทำความเคารพนะคะบริเวณหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ด้วยค่ะ และจะได้ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ซึ่งในการทำงานของรัฐบาลนะคะ รัฐบาลก็ได้ตั้งเป้าหมายในการบูรณาการร่วมกันค่ะด้านการบำบัดรักษาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติด ในปี 2555 รัฐบาลได้กำหนดนะคะให้ทุกหน่วยงานร่วมกันบำบัดจำนวน 400,000 คนค่ะแต่ผลการดำเนินงานได้เกินเป้าหมายนะคะสามารถบำบัดรักษาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดได้จำนวน 518,475 รายโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ นี่เป็นบริเวณของการจัดงานนิทรรศการโซนที่1นะคะ มีการให้ร่วมถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ รวมไปถึงลงนามถวายพระพรด้วยระบบดิจิตอลหน้าจอมัลติมีเดีย และนิทรรศการพระราชปณิธานเพื่อราษฎร์และแผ่นดินไทยด้านยาเสพติดตั้งแต่ย้อนกลับไปในช่วงต้นๆเป็นระยะเรื่อยมา โดยมีการจัดทำในลักษณะบอร์ดแบบพาโนรามาเพื่อให้เหมาะกับการเดินชมด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีจอ iPad ตั้งแต่เป็นระยะระยะนะคะเพื่อฟังพระสุรเสียงด้านยาเสพติดรวมทั้งดูสารคดีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจด้านยาเสพติดจำนวน 5 เรื่องด้วยกันค่ะ
ซึ่งปัญหายาเสพติดนะคะเป็นปัญหาที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้มีพระราชดำรัสในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากบ้านเมืองของเรานะคะเพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนทุกส่วนทุกฝ่ายก็ต้องมีส่วนร่วมแล้วก็ช่วยกันในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการนี้นะคะเป็นโครงการสืบเนื่องมาจาก พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดด้วยนะคะแล้วก็เป็นโครงการคืนคนดีสู่สังคมของรัฐบาลซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องบอกว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะคะแล้วก็มีส่วนในการดำเนินงานอย่างสำคัญนะคะในการคืนคนดีสู่สังคมจึงได้เกิดมีการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นนะคะเพื่อเป็นการแสดงผลงานของแต่ละท้องถิ่นนะคะแต่ละอบต.แต่ละพื้นที่ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็คงจะมีปัญหาที่คล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะแล้วก็มีวิธีในการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ
ค่ะซึ่งในปีนี้เองรัฐบาลนะคะก็ได้ตั้งเป้าหมายนะคะในการบำบัดรักษาผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดจำนวน 300,000 คนด้วยกันโดยอาศัยกำลังหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะผนึกกำลังกับทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งทางตรงและทางอ้อมเลยโดยปีนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็รวมไปถึงหลายหน่วยงานก็ได้งบประมาณในการจัดสรรแล้วก็ดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยค่ะ โดยในงานในวันนี้นะคะนอกจากโซนแรกที่มีการจัดงานนะคะให้ลงนามถวายพระพรแล้วนะคะโซนที่2ค่ะเป็นโซน9ท้องถิ่น9ต้นแบบมีการรวบรวมการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆที่จัดสร้างกิจกรรมอันหลากหลายที่เหมาะสมกับรูปแบบของพื้นที่และมีผู้ได้รับการบำบัดที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอาชีพและครอบครัวเพื่อให้สังคมนะคะได้เห็นภาพพัฒนาส่งเสริมผู้เสพยาเหล่านั้นให้ความสำเร็จและความสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ซึ่งมีการแสดงต่างๆนะคะเป็นฐานเพื่อความชัดเจนอย่างเช่นโครงการ1ท้องถิ่น1ศูนย์บำบัด รูปแบบการจัดกิจกรรมพัฒนาและส่งเสริมด้านการศึกษาการฝึกวิชาชีพเชิงเกษตรกรรมเชิงอุตสาหกรรมการนำดนตรีและเสียงเพลงมาใช้ในการฟื้นฟูบำบัดชีวิตซึ่งจำเป็นนะคะอย่างยิ่งเลยในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งจะช่วยในการละลายพฤติกรรมและความคิดความกดดันต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะอย่างโซนที่2นี้นะคะในส่วนของการพัฒนาชีวิตใหม่ที่อบต.บางคูรัฐและก็อบต.พิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะก็นำประชาชนและก็เยาวชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะซึ่งผ่านการบำบัดแล้วนะคะ มาอยู่ในงานนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีการแสดงผลงานว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีการดำเนินงานตามขั้นตอนแล้วก็วิธีการซึ่ง ทางรัฐบาลได้วางไว้นะคะแต่ว่าแต่ละพื้นที่เองก็คงจะต้องมีแนวทางที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพื้นที่นะคะที่หมู่บ้านสีขาวนะคะบ้านบางชีเล่าเทศบาลตำบลรัชดาจังหวัดภูเก็ตก็นำ เรื่องราวมาแสดงในงานวันนี้ด้วยนะคะ To be number one มีอบต.คลองท่อมใต้อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ค่ะส่วนบ้านอุ่นใจนี่มาจากหลายๆจังหวัดหลายๆพื้นที่นะคะชุมชนไผ่เขียวเทศบาลตำบลพระอินทราชาอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะที่บ้านมาบสามเกลียวเทศบาลตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีที่บ้านหนองตะลุมปุกอบต.หนองบัวสาราอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ขอดูนิทรรศการหน่อยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆพื้นที่นะคะ ถ้าจะบอกหมดวันนี้ก็คงจะ บอกไม่หมดนะคะเนื่องจากว่ามีหลายๆพื้นที่ที่นำนิทรรศการมาแสดงนะคะในส่วนของการฝึกอาชีพชีวิตสดใสชีวีสดใสนะคะมีบ้านดอนมันเทศบาลตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามแล้วก็อบต.หนองกุงทับม้าอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะตอนนี้นะคะท่านนายกอยู่ในโซนของการฝึกอาชีพชีวีสดใสนะคะ
ค่ะ
การจัดนิทรรศการในงานครั้งนี้นะคะเขาก็รวมในหลายๆหัวข้อด้วยกันนะคะการจัดงานสร้างอาชีพกีฬาเป็นยาวิเศษดนตรีมีความสุข ฝึกอาชีพชีวีสดใสวิถีศาสนาจรรโลงใจ แล้วก็บ้านอุ่นใจนะคะ
นอกจากนี้ยังมีในส่วนของการจ้างงานนะคะ สร้างอาชีพด้วย แน่นอนผู้ที่ได้รับการบำบัดปัญหายาเสพติดแล้วนะคะ หลังจากนี้เองทางรัฐบาลก็จะมีการจัดหางานให้ทุกคนได้สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ แล้วก็พึ่งตัวเองได้ด้วยนะคะ ส่วนในโซนที่ 3 นะคะ ยังมีการแสดง mini theater ด้วยค่ะ เป็นการฉายภาพยนตร์สั้นนะคะ นอกจากนี้เองภายในงานนอกจากมีการจัดนิทรรศการกันอย่างเนืองแน่นแล้วนะคะ ยังมีการเสวนาบนเวทีด้วย ในเรื่องถอดบทเรียนการคืนคนดีสู่สังคม 9 ท้องถิ่น 9 ต้นแบบค่ะ เพื่อรวบรวมแนวทางประสบการณ์วิธีการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในแต่ละท้องถิ่น ถ่ายทอดบทเรียนความสำเร็จ แสดงถึงพลังความเข้มแข็งของชุมชนและก็ท้องถิ่น จะเป็นกำแพงในการป้องกันปัญหายาเสพติดให้มีความยั่งยืน และคืนคนดีสู่สังคมได้อย่างแท้จริงด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยและก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะก็ต้องเรียกว่าทุกคนในพื้นที่นะคะร่วมกันดำเนินโครงการแล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหานะคะนอกจากเป็นการป้องกันแล้วยังแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วด้วยนะคะโดยการนำเยาวชนและก็ผู้ที่ติดยาเสพติดในพื้นที่เข้ารับการบำบัดนอกจากนั้นแล้วนะคะรัฐบาลก็พยายามที่จะ สร้างให้บุคคลเหล่านี้ซึ่งเรียกว่าเป็นผู้ที่กลับใจจากการติดยาเสพติดแล้วก็หันกลับมาเป็นคนดีในสังคมเป็นคนดีในครอบครัวแล้วก็ในบ้านของเราเนี่ยนะคะมีอาชีพแล้วก็ให้สังคมยอมรับผู้ที่เคยติดยาเสพติดแล้วด้วยนะคะ
ค่ะจะเรียกได้ว่าการในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะคะถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วก็เป็นปัญหาระดับต้นๆที่ทางรัฐบาลได้เน้นความสำคัญแล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะเนื่องจากว่าปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่เป็นภัยคุกคามกัดกร่อนแล้วก็เป็นบ่อนทำลายประเทศนะคะส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางเลยต่อทั้งปัจเจกบุคคลแล้วก็สังคมส่วนรวมในมิติต่างๆไม่ว่าจะเป็นผลกระทบต่อตัวบุคคลเองไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดทุกชนิดนะคะจะมีผลกระทบโดยตรงต่อร่างกายและจิตใจโดยเฉพาะทางด้านบุคลิกภาพสุขอนามัยความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินด้วยค่ะ นี่ก็เป็นการแสดงผลงานนะคะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่วันนี้ค่ะได้นำผลงานนะคะจากทั่วทุกภูมิภาคเลยมาจัดแสดงที่อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีด้วยค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นต้นแบบของการดำเนินงานในโครงการนี้สืบเนื่องต่อไปนะคะก็จะมีการศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันของชุมชนแต่ละชุมชนของพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะเพื่อนำไปปรับใช้กับคนในพื้นที่ของตนนะคะ
นอกจากการทำงานของหลายหน่วยงานทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ สิ่งที่สำคัญแล้วก็หน่วยงานหลักรวมไปถึงบุคคลที่สำคัญในการช่วยกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนั่นก็คือครอบครัวแล้วก็บุคคลใกล้ชิดนะคะมีส่วนสำคัญเลยในการเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยให้ผู้ที่ติดยาเสพติดนั้นได้กลับมาสู่โลกปกติแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยนะคะ
<laughs>
นะครับหนึ่งสอง
ค่ะคุณผู้ชมคะการจัดงานนี้นะคะ รัฐบาลก็ได้เห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติด จึงจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ ภายใต้ชื่องานท้องถิ่นไทยสร้างวิถีคืนคนดีสู่สังคมค่ะโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้จัดขึ้นมา เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานและประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและสร้างภาคีเครือข่ายในการปฏิบัติงานคืนคนดีสู่สังคมด้วยค่ะ
ค่ะถ้าทุกคนร่วมกันแก้ไขแล้วก็ป้องกันปัญหายาเสพติดนะคะบ้านเมืองของเราก็คงจะ มีคนดีคืนสู่สังคมอีกมากมายค่ะวันนี้หมดเวลาของเทปบันทึกภาพแล้วนะคะคุณนิสาการกีตะเมคินดิฉันอารยาสุวิเศษศักดิ์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ